เย็นโด
ต้องบอกว่าเกมเมื่อกี้ใช้พลังงานเยอะมากเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมี challenge นะครับเกมสำหรับการออกกำลังกายสนุกๆนะครับ วันนี้ต้นอยู่ที่ TLLK Training ก็คือยิมของต้นแล้วก็น้องๆทุกคนเองนะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาถ่ายที่เนี่ยนานแล้วนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นเกม challenge ที่เกี่ยวกับ calisthenics กันนั่นเองนะครับกับโค้ชทุกคนนะครับในยิมนะครับสำหรับวันนี้มีผู้เข้าแข่งขันใครบ้างไปดูกัน
ผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับได้แก่ปอนเมลอนฉายาของเขานะไม่ได้ได้มามั่วๆนะครับเป็นเจ้าพ่อ TikTok นะครับเพลงอะไรร้องได้หมดใครอยากดวลขอให้บอกนะครับมาพร้อมกับร่างกายที่กำยำนะครับงานนี้ไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลงอย่างแน่นอน คนที่สองนะครับเจดบางใหญ่ว่ายเป็นหนึ่งทีฮ่าหัวโอ้ยตากล้องตกใจนะไอ้บ้านอกจากจะเล่น
ฮือ จริง
calisthenics แล้วนะเขายังมีศิลปะการต่อสู้อย่าง เอ็ม เอ็ม เอ เข้ามาผสมผสานอีกด้วยนะครับที่สามนะครับเอิญสายเตะนะครับก่อนจะมาเป็นโค้ชที่
คน
TLLK Training เนี่ยเขาเป็นเทควันโดสายดำมาก่อนครับ
วันนี้ ยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อเลยอ่ะ
คนที่สี่นะครับต้นบิ๊กบอสนะครับดูจากหุ่นแล้วเนี่ยต้องคิตตี้ชูสองนิ้วโอ้โหไอ้บ้า เล่น calisthenics สายไฮบริดนะครับอีกทั้งยังเป็นนักกีฬาฟุตบอลเก่านะครับงานนี้เนี่ยใครจะชนะเนี่ยต้องมาติดตามกันแล้วนะครับ
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันนะครับก็ครบแล้วนะสามคนนะครับแล้วก็ตากล้องนะก็คือปอนนั่นเองครับ มาใครจะเริ่มหมุนอันนี้เป็นวงล้อเกมนะมีทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะครับอ่ะให้เจก่อน อันนี้คือเลือกเกมว่าเราจะเล่นเกมไหนก่อน บ้างไปแล้ว
สีเขียวแล้วกัน
สีเขียวคืออะไรจำไม่ได้จำไม่
คิดตัวแดง คิดตัวแดง
โอ้ยได้เกมไร้สาระเลยเกมแรกเลย
น่าจะพอแล้วนะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกมแรกนะครับก็คืออ่าคีบถั่วแดงนะเราจะคีบถั่วแดงจากจานนี้นะไปเออเดี๋ยวขอบอกก่อนว่ามันมีเกมที่เป็น workout ด้วยครับซึ่งอันนี้มันเป็นเกมไร้สาระที่เป็นเกมเดียวนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ
แล้วมาเกมนี้
<laughs> ซึ่งเราจะมีเวลาในการคนละสามสิบวินาทีนะก็คือใช้ตะเกียบไม้แบบนี้ นะครับก็คือคีบ ถั่วทีละหนึ่งเม็ดที่และย้ายไปนะครับเวลาสามสิบวินาทีแล้วแข่งกันว่าใครได้เม็ดเยอะที่สุดนั่นเองครับเออ
ร้อย เรียบร้อย
อ่ะ
เร็วเกิน
อ่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะดูนิ้วนะ ฝั่งสามสองหนึ่งนะสอง
เออ
สามสองไป
เฮ้ย มาแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมือสั่น
ใจเย็นเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ยมา ละ ห้าวิผ่านห้าวิผ่านสิบห้าวิผ่านครับ
เฮ้ยเดี๋ยวละ
ยี่สิบวิผ่าน
เฮ้ย เฮ้ย มา โอ้โห
สิบห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า
เก้า
โอ้ยเก้าเมตร
เมตร มาคนที่สอง
อย่างน้อยวันนี้ workout อ่ะแพ้ขอให้ได้ สาม
สาม
สอง
สองไป
พี่คียากเหมือนกัน เฮ้ยคีบแรงไม่ได้ด้วยว่ะ
หนึ่ง
เฮ้ยคีบแรงไม่ได้
สอง สาม สี่โอ้ยเอาไว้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 มาพี่พัน
อะไรถูกแล้ว
มาพี่พัน
ขอชนะถั่วแดงแล้วกันวะ
ยี่สิบวิพัน แปดเจ็ดหกห้าหล่นมาไม่ได้หล่นมาไม่ได้สี่สาม
คีบกลับได้คีบมาไม่ได้
สอง หนึ่งโอ้ย
คีบกลับได้คีบมาไม่ได้
มันคีบกลับทำไมก่อน
แรง fingertip
เฮ้ยเฮ้ยยังเรานี่ขี้โกงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ซ้อมอ่ะจะซ้อมอ่ะจะซ้อมไม่ได้ไม่ได้
เร็วกว่าป่ะหรือว่าไปเร็วกว่า
โอ้โหจับยังไม่อยู่ สามสองไป
เฮีย
อย่าสั่นอย่าสั่นแต่หนึ่งมาแล้วมาแล้ว เอาสักอัน เอาสักอัน
เฮ้ยกูแชมป์ชัวร์
สอง สามเออ
สิบห้าวิผ่านไปแล้วนะ
สี่
ยี่สิบวิ
ห้า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก
หก
เจ็ด
ขอเก้าขั้นต่ำ
แปด ยี่สิบเก้าสามสิบหมดเวลา
ทำไมมันยากจังวะ
ทำไมเมื่อกี้คุณถึงชนะเกมนั้นได้ครับ
โอ้ยต้องบอกว่าเกมเมื่อกี้ใช้พลังงานเยอะมากเลยครับ คือจากปกติผมเป็นคนทานโปรตีนเป็นหลักใช่ไหมครับผมก็ต้องหาโปรตีนจากการกินมาม่าบ่อยๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้ตะเกียบคล่องตัวระดับหนึ่ง
เกมที่สองนะครับคือ Dumbbell Reach นะครับผมคิดว่าผมชนะแน่ๆนะครับเดี๋ยวเอาคืนนะครับเกมนี้เพราะว่าคิดว่าเป็นเกมที่ตัวเอง น่าจะ น่าจะทำได้ดีนะครับกว่าเกมคีบถั่วเมื่อกี้นั่นเองครับแค้นมากเจอกันคลิปหน้า อันนี้นะเกมนี้ Dumbbell Extension นะครับ Reverse Lift ขึ้นมานะก็คือการจับ Dumbbell จากฝั่งหนึ่งแบบนี้เสร็จแล้วเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับจริงๆเล่นกับ kettlebell ก็ได้นะแต่อันนี้ต้องเล่นกับดัมเบลเพราะว่าที่ยิม kettlebell ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะนะครับเสร็จแล้วจับอุ้งมือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับอย่างนี้แล้วพลิกขึ้น ตั้งก็ถือว่าโอเคแล้วถือว่าได้แต้มไป
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะแข่งกันก็คือน้ำหนักถ้าทำได้ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ duel ไปเรื่อยๆจนหาคนสุดท้ายที่ชนะนั่นเอง สองจุดห้า กิโลเริ่ม อ่าเรียบร้อย สองจุดห้า โล
เฮ้ยสบาย
โอเค
บริหารช่วยช่วยช่วย save save แรงตัว ต่อไป เอ้
โอ้ยไป
ย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าลืมกล้องกันเลย
เฮ้ยบอลเป็นไง
โอ้โห
เฮ้ย ใช่ใช่มันจะเริ่มไม่ได้แล้วอ่ะ
ไซส์มันใหญ่ไปเรื่อย
ไป ไอ้
เฮ้ยได้อยู่เว้ย ต้องครบอ่ะ
ซูมนิ้วแล้วเดี๋ยวให้คนดูคอมเมนต์ครับ
เฮ้ย ได้เหรอเออไป
ถ้าเป็นผมสองว่าแหละไม่เปลี่ยน
โอเค เฮ้ยมันง่ายจังวะ
ก่อนนะต่อก่อน
เดี๋ยวเจ็ด
อ่าฮะ ช็อกอ่าฮะ
ตอนตอนนี้นะครับเกมที่สองผมว่าน่าจะมีคนใกล้ตกรอบแล้วเชื่อผม ดูจากทรงแล้วตอนนี้ น่าจะไม่ไหว แล้วเราไปดูกัน
สองหนึ่ง
เฮ้ย บอกแล้วคุณต้องใช้เทคนิคก่อน มารอแล้ว
สามสอง
เฮ้ย โอ้ย
เสร็จระบบ
เสร็จระบบ
อืมโอเคสามสองหนึ่ง
เนี่ย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
ลูกใหญ่มัน
มีอาการ มีอาการ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสามสอง
บอกว่าลูกใหญ่ง่ายขึ้นไง
ทุกคนทุกคนตอนนี้มีมีคนตกรอบไปแล้วคนหนึ่ง แต่ที่มันเต้นอยู่มันยอมรับตัวเองไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ไปพูดแล้วทำเพลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้พี่มีเทคนิคอะไรที่ทำให้ชนะในเกมเมื่อกี้ครับผม
เอ่อปกติผมดันพื้นประมาณครั้งละ หนึ่งพัน นะครับวันละ หนึ่งพัน ดึงข้อก็ หนึ่งพัน นะครับเพราะฉะนั้นเอ็กซ์ไซส์พวกนี้ก็ ง่ายง่ายนะก็ บอกแล้วว่าเกมนี้ยังไงก็ชนะเห็นเห็นนะตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมคิดว่าผมชนะแน่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปนะเดี๋ยวฟาดอีกแต้มหนึ่ง
มาเกมต่อไปครับ push up วิ่งนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่าแล้วก็ทำเต็มที่ตัวเปิดทุกเกมอยู่แล้วไป
ต่อมานะครับเกมที่สามนะก็คือ free ring push up นะครับทำยังไงนะเจด
ทำยังไงนะอย่าอย่าก็คือเราจะ set up เหมือนท่า push up ปกติแหละแต่แค่เราจะมี ring มาแล้วก็
อ่าก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำบอกเฉยๆ
ฮึบลงไปเอ้ยเรามีระยะไหมลงไปเท่าไหนควรจะมีระยะไหม
แล้วก็ดันพื้นนะครับ ศอกเก้าสิบองศา
สองเก้าสิบองศาขึ้นแสดงว่าต้องมีกรรมการดูให้
นับแล้วนับแล้วใช่ ได้
โอเค เชียเอ้ย
ลองตั้ง high plank ก่อนตั้ง high plank ก่อน
ไฮแพงก่อนตั้งไฮแพงก่อนหนึ่งนะ
อ่ะคืออันนี้อันนี้คือเอ็กซ์ไซส์ก็จะมีความแบบใช้ stabilize ของตัวหัวไหล่ค่อนข้างเยอะนะครับความคงตัว
เออ
ยิ่งยิ่งกว่าการเซตเล่น ring ธรรมดานะยากมาก
คนเล่นก็ตื่นเต้นนะคนดูก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันนะครับ
อย่าอย่าพูดดิมือสั่นเลยเห็นไหม
ขึ้น
ได้ หนึ่ง ปึ๊บสอง
เชี่ย
สาม
ทำได้ไงวะ
สี่ ห้า
เมื่อวานเล่นพุชมาด้วยนะ
เฮ้ย หกกูกูชอบร้อยมาเมื่อเช้า เจ็ด
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
อันนี้
ไม่เรากลั่นแกล้งได้ครับเรากลั่นแกล้งได้
อย่า
เราทำให้ขับอะไรได้หมดครับทีที่แปด
เซ็ก
แปดอ่ะฮะ
เซ็กซี่
เก้า
อืมมาสิอืม
สิบเฮ้ยพอละมั้ง
ว้าย จะไม่เดี๋ยวตอนที่เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปเอิญ
เออแบบหาจุดให้เจอแต่อันนั้นต้องทายแข็งให้ได้ก่อน
ใช่
ใช่ ไม่บอกนะไม่บอก เริ่มมีลงแล้ว
ไอคนนี้ขี้โกงอย่าไปช่วยมัน
เฮ้ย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 
แล้วคุณให้สามสามสาม attempt นะครับ
สามแล้ว
attempt ต่อไปนี่คือถ้าล่วงปั๊บพอเลยนะครับ
มันได้เหรอวะ
ได้ ใจร่มๆใจร่มๆ เออ
ท่าอะไรวะเนี่ย
แรงสองทิศทางต้องเท่ากัน
ใช่
พี่ลอง test เนี่ย test หงายออก test หงายเข้าก่อนแล้วส่งแรงลงไปนิดนึง หงายออกบะหงายเข้าเออเฮ้ยมาว่ะไปเลยป่ะ
สามสองหนึ่ง
ไป อีกนิดนึงหนึ่งนับ เออได้ ปึ๊บ สองโอเค สองเก้าสิบสามได้ อืมโอ้ยโอ้ยจะสั่นกูต้น
เมื่อกี้เขาบอกว่ายากอันเนาะเชี่ยมันยากจริง เนี่ยผู้ชนะเป็นเป็นเป็นผมเพราะว่าผมอะวิดพื้นวันหนึ่ง
มาบ่อยจังเลย เนี่ย
เพราะว่าผมวันหนึ่งผมวิดพื้นเยอะมากที่ผมไม่ได้บอกใครนะพวกนี้เขาไม่ไหวกับผมหรอกเดี๋ยวรอดูในเกม โอ้ยเชี่ยยากเหมือนกันนะ
ไปยังไปปะ
อุ้ย
ยัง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 มันมีสามรอบ
ไม่ยากจริง
ไปยัง ไปยัง
อันนึง
จะไปแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ไอเกมสุดท้าย
เมื่อกี้เจดมีวิธีไงให้ชนะเกมลิง push up ได้ครับ
เอาจริงๆนะฮะมันชนะตั้งแต่เกิดแล้วคนมีพรสวรรค์นะยังไงก็ทำได้รู้ป่ะเออ
คนทุกคนครับช่วยผมด้วยผมแพ้ทุกเกมเลย ผมสู้ใครไม่ได้เลย ว่าจะเป็นเกมง่ายเกมยากผมก็ไม่ไหวเหลืออีกสองเกมผมว่าผมว่าผมน่าจะไหวอยู่น่าจะต้องชนะสักเกม
เกมนี้ผม ค่อนข้างมั่นใจมากๆนะครับเรื่อง shuffle นะครับปกติก็ โดดหลังตื่นนอนทุกวันอยู่แล้วนะครับโดดซ้ายโดดขวานะครับโดดหน้าโดดหลัง
เชื่อผมดิว่าเกมนี้ผมสามารถชนะได้ ผมเป็นอดีตนักกีฬามาก่อนยังไงเกมนี้ผมได้เปรียบนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ช่อง tllk มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับสายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับเพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับสามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับมือใหม่เลเวลศูนย์นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับพร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ
เกมที่สี่นะครับก็คือ one leg shuffle นั่นเองนะครับก็คือขาขวาเอ้ย ขาข้างไหนก็ได้นะครับแตะแบบนี้ นี่นับหนึ่งนับสองนะครับเวลาในการทำทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับใครได้จำนวน tap เยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายได้แต้มไปนั่นเอง
เฮ้ยน่าลองอ่ะ
เกมนี้น่าสนใจมากนะเพราะว่าแต่ละคนจะมีกีฬาที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นต้นก็จะเตะบอลนะตอนเด็กๆส่วนเจก็จะเป็น
เตะคนนะ
เออ เจจะเป็น boxing ปนกับ เอ็ม เอ็ม เอ
เดย์เล่นอยู่
เออ leg day
สองสองวันต่อ
เจเล่น leg day สองวันต่อ week นะเล่นไหมไม่เล่นหรอกมาหรอก ไอ้นี่นะ
โดโดโด
คือชอบตอนเลยยูโดนะอันนี้อันนี้ยูโดนะ
เทควันโด
เทควันโด
เมื่อกี้มันจำ
ข่อยบอลเลยนะ
บาสเกตบอลครับ
เออข่อยบอลบาสนะบอลก็ได้เหมือนกัน มาเดี๋ยวดูนะว่า คนเล่นกีฬาแบบไหนมาจะถนัดอันนี้ที่สุด
เอายังเอายัง
หนึ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยดำนี้ดำเดียวดำเฮ้ยเฮ้ย
ไป แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค
เกมนี้ผมดูทรงแล้วผมน่าจะแพ้อีกตามเคย น่าจะไม่ไหวมีแต่ละคนโหดๆทั้งนั้นคนแรกแม่งรอบไปแปดสิบห้า
สี่สี่
ใครจะไหววะ
โอ้ยเอาตัวตัว
สามสองหนึ่งไป
เกี่ยววาง
ไม่นับนะ
เชื่อผมเดี๋ยวว่าเกมนี้ผมสามารถชนะได้ ผมเป็นอดีตนักกีฬามาก่อนยังไงเกมนี้ผมได้เปรียบนะครับ
เฮ้ย โอ้เต็มเต็มเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปมากกว่าห้าบอกเลยนี่มากกว่าห้ามา ต่อไปตามพี่ต้นนะฮะพร้อมไหมพร้อมแล้วสัญญาณกรรมการ พร้อมไหมฮะ
ชฟลิม
พร้อมยัง
พร้อมเอ้ยเอ้ยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเอ้ย
สามสองหนึ่งไป ดี ดีมากรักษาความเสถียรไว้ร้อยหนึ่งไป เออไม่มิสเลยว่ะ เฮ้ยมา อาการมาแล้วไงล็อก เฮ้ยร้อยร้อยร้อยดิไอ้ล็อกยี่สิบห้ายี่สิบวิเหลือเหลือ
ก่อน
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา เท่าไหร่
เฮ้ย
เท่าไหร่
เฮ้ยมีพี่ปอนอยู่ด้วย
สามสองหนึ่งไป นี่โดดเก็บสายลงแล้วเนี่ย
ผมเป็นเปลี่ยนไปเหตุการณ์
ไปเรื่อยๆไปได้อยู่ ยี่สิบวินาทีผ่านครับผม
เฮ้ยมาทำไม
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เมื่อกี้พี่ทำไมถึงกระโดดชนะเขากับพี่กระโดดได้ไวมากเลยเมื่อกี้
ก็ผมบอกแล้วว่าเป็นนักบอลมันก็จะมีการซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยกันตลอดนะครับแต่อันนี้ขนาดไม่ได้เล่นบอลมาประมาณแบบสี่ถึงห้าปีแล้วเกินเกินจริงๆก็เกินกว่านั้นนะทำให้ตอนนี้คะแนนนำเป็นสองแต้มแล้วนะครับโอกาสชนะค่อนข้างเยอะนะเหลือเกมเดียวนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งไอเจเป็นแชมป์เก่าสมัยฝึกเอ่อที่แข่งกันที่พระรามสองนั้นจะไปดูกัน
คือตอนนี้แบบสงสารพี่ปอนมากเลยนะยังไม่ได้สักแต้มเลยไม่รู้ว่าเกมสุดท้ายจะเก็บไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันดีกว่า
เกมต่อไปนะครับก็คือเหลือเกมสุดท้ายนะเป็น hanging tuck sit นะครับกับใส่เพจห้ากิโลกรัมนะครับแล้วก็
ทักซิดด้วย
tuck tuck sit tuck sit
ไม่ L ดีกว่า
เฮ้ย L เลยเหรอ
L เลย
โอ้ ย
เอาดี
เออ L ไปเลย
อ๋อให้ได้ L sit นะครับ L sit แล้วก็เพจห้ากิโลนะครับวางแล้วก็ สมมติเรา hanging อยู่เราเอามือข้างหนึ่งจับไปให้เพื่อนนะเสร็จแล้วเราก็มาจับ hanging เหมือนเดิม L sit เหมือนเดิมเพราะว่ามันยากตอนปล่อยแขนยังไง แล้วก็ย้ายผัดกันย้ายไปเรื่อยใครที่ grip ไม่ไหวก็คือลงก็คือแพ้นะครับแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์นะมีสี่คนนะครับจับคู่นะครับแล้วก็ได้ชัยชนะฝั่งละคนแล้วก็มาเจอกันในนัดชิงนั่นเองครับออน้อยออกหนึ่งสองสาม
ทุกคนแล้วก็มาถึงเกมสุดท้าย เกมนี้ผมก็น่าจะแพ้เหมือนเดิม เพราะว่าผมเจอไอ้เจด ผมจะไปชนะได้ยังไงทุกคน สองหนึ่ง
อืม ไปแล้วนะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ไป
เบาเบา เบา เออ เอ้ย
พี่บอลทำหน้า
โอ้ย โอ้ยเจ็ดแอบได้อยู่ ยังตึงอยู่ยังตึงอยู่ ไอ้บอลเฮ้ย
ดีดีเออเออเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ เออ
เยอะขึ้นเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยต้นยังไงต้น
จังหวะไม่ดีอ่ะ
เชฟ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่อ่ะบอกคนอ่ะไปมาดีๆหน่อยมาดีๆเอาไว้เอาไว้เฮ้ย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 
เฮ้ยคุณรู้สึกยังไงบ้างครับเกมยังไม่จบเลยแต่ว่าคุณได้ศูนย์แต้มแล้วแน่ๆ
โอ้ทุกคนเกมยากมากใครบอกคิดถั่วแดงง่าย
แรง fingertip
เฮ้ยเฮ้ยยัง
แม่งไม่จริงยาก หรือว่าแล้วแต่ละเกมต้องไปเจอคู่แข่งของโถทั้งนั้น ผมไม่มีทางชนะคนพวกนี้ได้แน่นอน
เป็นไงบ้างครับเหลือรอบรอบชิงแล้วครับรอบชิงใช่
เราชิงอ่ะผมว่าเหลือๆนะดูจากขนาดแอปของผมแล้วน่าจะกินพี่ต้นได้อยู่
ไอ้
มั้งนะ
พี่คิดว่ากระเจ็ดในเกมนี้พี่ว่าพี่น่าจะไหวไหม
ไอ้เจดเหรอ เนี่ยจะไหวไหมวะ
หนึ่งตัวให้มา
เฮ้ยกูต้องกระโดด
เจ็ดสิบเอ็ดครับโดด
คู่ชิงเกมสุดท้ายในวันนี้
สามสอง เริ่ม เบียดไปต้นไปเบียดไปต้นไปเบียดไปต้น พี่ต้นเบียดเจ็ด เจ็ดดูไปดูไปเจ็ดดูไปเออดูไปดูไปไอ้นี่มันเอาสไลด์ด้วยไม่ยอมลงด้วยว่ะสไลด์เอาด้วยว่ะ
เจ็ดคืนฟอร์มโคตรตรงเลยเยี่ย
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ เอาไว้
สีหน้าของสองคนตอนนี้ยังเก็บอาการกันได้อยู่นะครับผมไม่มีการออกอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้น
คนหนึ่งค่อย
ย้ายไปอีกหนึ่งจังหวะ
คนนึงค่อยแคบคนนึงค่อยกว้างคนนึงค่อยแคบครับ เอาแล้วเอาแล้วเจ็ดขาไม่ตกเจ็ดขาไม่ตกเจ็ดจะไปขาคนเดียว
จังหวะนี้
ได้เบียดนะเบียดนะ
ขอ สัมภาษณ์นะครับเมื่อกี้คุณมีความรู้สึกไงกับการที่คุณได้แชมป์ใน challenge นี้ครับผม
ไม่มีรางวัลเลยครับ
อันนี้คือผู้ชนะที่ชนะไปถึงทั้งหมดสามเกมในห้าเกมนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นคนคิดเกมเองแต่ว่าไม่คิดว่าจะชนะครับก็เลยไม่ได้เตรียมรางวัลไว้ <laughs> ต้นได้ไปสามแต้มนะครับ แล้วก็เดท
หนึ่ง
หนึ่งนะครับเกม ring push up ไอเอิร์นหนึ่งที่ถั่วแดงนะไอปอน
ศูนย์
ศูนย์นะครับจริงๆตอนแรกเล็งที่ถั่วแดงไว้นะแต่ว่าที่โหลนะ โอเคนะครับก็ challenge นี้นะครับสนุกมากๆนะก็จะมีหลายเอ็กซ์ไซส์ที่เขาเรียกว่าใช้กลุ่มกล้ามเนื้อที่ต่างกันบางคนก็จะมีเทคนิคอะไรต่างต่างๆที่แบบหลากหลายหรือว่าอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะสำหรับ challenge หน้านั่นเองนะถ้าใครที่มีเอ็กซ์ไซส์อะไรเจ๋งๆที่เขา duel กันก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ tllk Training นะ ใครที่สนใจการ train ออนไลน์นะหรือจะเป็นออฟไลน์แบบหนึ่งต่อหนึ่ง private นะยิมก็ตั้งอยู่ที่บรมราชชนนี สี่สิบสี่ นะครับก็ถ้าใครที่อยู่โซนพวกตลิ่งชันหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถแวะเข้ามาทดลองฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะมีโปรด้วยสำหรับการสมัคร train ต่อนั่นเองนะถ้าใครที่รู้สึกว่าเออแบบอยากหาเทรนเนอร์ที่แบบดูแลไปเลยแล้วขี้เกียจคิดโปรแกรมเองอะไรเงี้ยก็เหมาะนะซึ่งโค้ชก็จะนะพยายามดูแลให้นะครับเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับนะครับก็
นี่ขาดโค้ชพีเนี่ยถ้าโค้ชพีอยู่เนี่ยตื่นเต้นกว่านี้อีก
เออใช่ ใช่คือวันนี้พีไม่อยู่นะครับไป ในคลิปนี้ไปประกวดนะครับ Supranational Supranational นะสามารถเข้าไปโหวตกันได้นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
เอ็ม เอส ที สองเก้า
อ้าวเป็นไงล่ะ
พี พีระดล โชติ
โชตินะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ นะก็เข้าไปโหวตกันได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวเกมหน้าเอามาให้ครบเลยนะครับห้าคนเนาะรับรองนะครับมันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ